สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ป้าโยมากินข้าวเที่ยงค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะเด้อ อ่ามีผัดเส้นค่ะ อ่า เมี่ยงมดแดงค่ะ มีเมี่ยงมดแดงค่ะ มีข่า มีตะไคร้ มีหอม มีกระเทียมค่ะ พริกสด บักพร้าวขูดค่ะ มีมดแดงค่ะ อันนี้ซุปผักติ้วค่ะ ซุปผักติ้วเก็บมาแต่นาค่ะ มดแดงก็แหย่มาแต่ไปแหย่เอาอยู่นาค่ะ มามากินนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บค่ะ มีเก็บผักอยู่บ้านค่ะ มีผักขาค่ะ ใบบักยมค่ะ นี่ใบบักยมค่ะ ผักอีเลิศค่ะ อันนี้ต้มชาข้าวค่ะ ข้าวไรเบอรี่ข้าวก่ำค่ะ ใบข้าวอ่อนค่ะ เอามาทำเป็นชาค่ะ เอามาคั่วตากแดดค่ะ แล้วก็ต้มค่ะ หอมหอมคือน้ำบักพร้าวนี่แหละค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เมี่ยงมดแดงแซ่บแซ่บค่ะ มีตะไคร้ใส่นำค่ะ กักตัวออกนอกบ้านบ่ได้ค่ะ <laughs> ต้องหากินเองค่ะ สวัสดีค่ะ